แต่ว่าของยายใบอ่ะ ได้ปึกหนึ่ง
ว้า วปึกบักใหญ่เลย
โอ้ยเบิ่งในพี่น้องโอ้ยหนาตึ้นตึ้นเลย นี่ก็แบ่งพันเงินไทยเฮาอันนี้สงสัยสิเป็นเงินสหรัฐยายสิไปแลกเอาธนาคารเนี่ยเนี่ย
สวัสดีครั
สวัสดีจ้า
บ พี่น้องครับมื้อนี้เป็นมื้อเงินเดือนออกเย้ดีใจว่ายาย
ใจดีใจ
ดีใจดีใจ
นี่ผมบอกเลยว่าเดือนเนี่ย มีคนได้หลายกับมีคนได้น้อย เพราะว่าขี้ข้านคันขี้ข้านก็ได้น้อย
ขี้ข้านได้น้อยจ้ะ
อืม เดี๋ยวผมเสียเอาเงินมาให้ยายนะครับผมเป็นได้หลายบ่นี่เน้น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 พี่น้องเน้นเน้นอ่ะเขาเสียยายแปรก่อนเลยยายแปร หนึ่งสองสามสี่ห้าหกใบ
แม่มึงนี่
แม่
ได้หกใบ
ซ้ำนี่กูก็ได้หลายหรอกนะ
หลายโยนบ่แต่ว่าของยายใบอ่ะ
เออ
ได้ปึกหนึ่ง
ว้า วปึกบักใหญ่เลย
อ่ะโชว์พี่น้องเนี่ยโชว์พี่น้องเนี่ยยาย
ก็ได้ หลายแต่
คุณยายใบได้ปึกบักไงเลย
เออขอบคุณพี่น้องเนี่ย
ยายแปรได้น้อยๆ ขอบคุณเด้อพี่น้องแฟนคลับทุกคนที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ยายได้เงินปึกบักไงเลย
นี่แหละ
มึงในมึงในบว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 น
ผมบอกเลยว่า
กูคือมานั่งน้ำมึงกูคือได้น้อยแท้
คันขยัน คันขยันก็ได้หลายคันขี้ข้านก็ได้หน่อย
เนาะ เออ
ยายเปียแล้วขี้ข้านแล้วก็เอาสำนีไปนี่ได้บางๆกันบ่ยายใบได้บักหนาเนาะ
คน
เออ
ปื
มึงเนี่ย
ดเบิ่งเบิ่ง
ว่าต่างกันแต่
เบิ่ง ได้หอนเงินประเทศนอกมีพระมหากษัตริย์
ไปไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมสิกลับก่อนอืมเดี๋ยวยายกับนับนำเงินโชว์พี่น้องเดี๋ยวผมสิกลับก่อนแต่ยายเปียกลับก่อน
กลับกันละ
ยายกลับกลับ
กูบ่ได้ต้องนับเอาเลยมึง
อืมแต่เรานับอยู่นี่ผู้เดียว
อืม
นับโชว์พี่น้องเด้อนับโชว์พี่น้องเด้อ
เงิน โอ้ยเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยยายใบได้หลายกว่ายายแปรสินับเงินให้เบิ่ง ป้า มันก็เป็นเรื่องที่ อันนี้เป็นเงินไทย โอ้อันนี้มันเงินอีหยัง โอ้สงสัยเงินสหรัฐ ว้ายมาสิยายไปแลกเอาธนาคารจีนี่ป้าด ปัดปัดปัดอีแปรมึงคือสัวแท้ มึงคือได้น้อยแท้แปร ปืดโถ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  โอ้ย ปาดบึกบักไงนับบ่ครบดอกนับบ่ครบเสียวไปแลกสิกันปาดโถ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 หลานจะมาดีค่ะแท้ โอ้ยเบิ่งในพี่น้อง มึงในโอ้ย หนาตึ้นตึ้นเลย เพื่อมาฐานขึ้นน้ำย่ายกัดว้ายขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อเนี่ยที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ยาย ได้เงินพอได้ซื้อหมากซื้อผู้ แห่งเจ้าหมากคำโตคำเลยโอ้ย นี่ก็แบ่งพันเงินไทยเฮา อันนี้สงสัยสิเป็นเงินสหรัฐยายสิไปแลกเอาธนาคารเนี่ยเนี่ยเนี่ย พวกน่ะเบิ่งแน่บึกบักไง ว้ายนับบ่หวาดบ่ไหวดอกพี่น้องเอ้ย โอ้ย สิเอาไว้ถ้าไปแลกเอาไว้ถ้าไปแลกธนาคาร ว้าย กูก็จิ ก้งเบียร์ ก้งสี่สิบ ว้ารวยรวยรวย